ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูแพรทองของเรานะคะนี่ค่ะ สวย เขียวสวยเลยนะคะ ดอกเขาก็จะสีบานเย็นนะคะ วันนี้เราก็จะ มาดูการปลูกแพรทองกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะ เอามะพร้าวนี่นะคะ ไปแช่น้ำ1คืนนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีสารเทนนินนะคะเขาจะทำให้ต้นไม้เหลืองนะคะ แล้วก็ ถ้าเขามีเยอะเขาก็จะตายด้วยนะคะ ถ้าต้นไม้ที่มันอ่อนๆนะคะ นี่เราก็จะไปทำการแช่น้ำแล้วก็เอามาล้าง พอแช่ได้1คืนเราก็จะเอามาล้างนะคะ เราก็จะลดสารเทนนินไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวใส่รองก้นถ้วยก้น กระถางก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้มะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็จะเอาผสมดินอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ใส่ ขุยมะพร้าวไปก่อนนะคะ ก็ใส่ไปสัก 30% อย่างนี้นะคะ นี่เป็นดินที่เราผสมแล้วนะคะ นี่เราก็จะใส่แต่ก่อนที่เราจะผสมดินเราก็จะใช้ ปุ๋ยที่ละลายช้านะคะ อันนี้ค่ะเป็นเขาเรียกออสโมโคสสูตร 13-13 นะคะเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่มากแค่นี้พอนะคะ 7-8 เม็ดนี่นะคะ เราก็จะใส่อย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่แล้วเขาจะอยู่ได้ 5-6 เดือนนะคะเนี่ย แล้วเราก็ทำการ เอาดินใส่นะคะ แล้วเขาก็จะงาม นี่ค่ะเราก็ใส่ให้เต็มเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ หลังจากเราได้ดินแล้วนะคะ เราก็ หลังจากเตรียมกระถางเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปทำการปลูกเลยนะคะ เราก็จะทำการตัดเลยนะคะ อันนี้เราปลูกในกระถาง3 นิ้วเราก็ไม่ต้องตัดยาวนะคะ ก็ตัดประมาณ2 นิ้วกว่าๆขนาดนี้นะคะ เราก็ตัดเอาไว้เลยนะคะ กระถาง3 นิ้วเราก็ใส่สัก 6-7 ยอดนะคะ หลังจากเราตัดแล้วเราก็จะไปทำการปลูกเลยนะคะ เราก็จะใช้ไม้นี่นะคะ เนี่ยไม้ที่เราแหลมแหลม ไม้ที่เราเสียบ ไก่ย่างอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ย เราก็จะ เสียบไปก่อนอย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ตรงกลางไปก่อนนะคะเราก็จะแย่ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ปลายไม้นี่กดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะหลังจากเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาไว้ในที่ร่มประมาณ1 อาทิตย์นะคะ ที่มีหลังคาด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเขาถูกฝนแล้วเขาก็จะเปื่อย นี่ นะคะ เราก็จะ พอ1 อาทิตย์เขาก็จะเริ่มมีรากแล้วเราก็จะเอาไปที่รำไรนะคะ แล้วเราก็จะไปออกแดดได้ พอ เขา ยอดเขาตั้งแล้วเขาก็จะเริ่มมีรากเราก็จะเอาออกไป ตากแดดได้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ